สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาแชร์กับนําเชียร์กะ มีแนวทาง เลขเด็ดเลขดังมาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผมครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟัง เรื่องเล่าแนวทางตัวเลขสำนักใด ที่นําเชียร์จะนำเสนอในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปสอบถามกับนําเชียร์กันเลยครับผม ครับ นําเชียร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้นําเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขสาวใหญ่นครพนมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ตัวเลขสาวใหญ่นครพนม พี่น้องเห็นตัวเลขก็สิรู้จักเลยว่าเป็นไผ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นเปลี่ยนชื่อเด้อค่ะ เพิ่นเปลี่ยนชื่อพี่ฝนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะนําเชียร์ก็เลยตั้งให้ว่า สาวใหญ่นครพนมค่ะ
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นหลุดเนาะ
แม่นครับผม
หลุดหมดเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาตามกันไหมเนาะเลขมีเขามีหลุด
ครับ
เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของสาวใหญ่นครพนมนําเชียร์ก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นเมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube นําเชียร์เด้อค่ะ
ครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นําเชียร์พารวยนําเชียร์ channel กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขของสาวใหญ่นี่ก็ ยากอยู่เลขตารางเพิ่นเนาะเฒ่า
แม่นครับผมปกตินี่เดินดีมาตลอดได้ครับพี่น้องครับผม
แต่ว่างวดว่าหันนี่โอ้
ครับเพิ่งจะมาหลุดเนาะ
แม่น
ครับผม
แต่ขนาดตอนที่ว่าเลขออกสัญจรเพิ่นยังเข้าเนาะเฒ่า
ครับ
32งวดว่าหันนี่บ่เหลือจัก
<laughs> บ่มีเลยเนาะ
เออ
ครับ
บ่เหลือจักบ่เหลือเลยค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันนี่
ครับเป็นธรรมดาครับผม
ค่ะ
ตามกันต่อ
พี่น้องเพิ่นก็ถามหาอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นําเชียร์เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะเพิ่นให้เปลี่ยนชื่อสาวใหญ่นครพนมค่ะ
ครับ
ตัวเลขงวดนี้เพิ่นกะ ได้เลขวิ่งบนราง7กับ8ค่ะ เตรียมสมุดปากกาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเข้าเรื่องแล้วเนาะ
ค่ะ งวดวันที่1ตุลาคม65สาวใหญ่นครพนมก็คือพี่ฝนเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นให้วิ่งบนราง7กับ8 ค่ะ7กับ8ค่ะ7สิมาอีกบ่ฮึ
ครับ
คือว่าฝันเห็นจักรยานเนาะ
แต่ว่าฝันเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ดิเก่ามาเชียร์
ค่ะ เอาชุดเด่นคือตารางเด้อค่ะท่านผู้ชมก็สิมี แถวแรกก็สิมี1 4 6 7 8 9แถว2
ครับ
แถวแรกมี1 4 6แถว2 7 8 9ค่ะ เพิ่นจับคู่2ตัวบนรางคือ9 4 7 4 8 4 9 1 9 4 7 4 8 4 9 1ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นก็งามอยู่เด้
เป็นเลขบนรางเด้อครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ครับเด่นเกี่ยวกันเอา
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลข พี่น้องเพิ่นกะ ถามมาหลายอยู่ที่เถาว่า เลข มือสุดท้ายของพี่สาวฝรั่งเศสสิได้บ่
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้น้ำเชี่ยถาม พี่สาวเพิ่นอีกก็เนาะ
แม่นครับผม
ค่ะก็สิเข้าคือเก่าเด้อค่ะสาวใหญ่นครพนมค่ะ
ครับ ครับผม
มาเบิ่งตัวจริงกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้เบิ่งได้บ่
โอเคเลยครับนี่
ติบ่เป็นเงาเนาะ
ครับนี่แหละพี่น้องเนาะที่น้ำเชียได้อ่านเมื่อกี้ครับผม
ค่ะ
เลขสาวใหญ่นครพนมหรือว่าพี่ฝนนี่เด้อครับผม
ค่ะ
วิ่งบนล่างต้องมีเนาะพี่น้องเนาะ7 กับ
ค่ะ
8ชุดเด่น ครับผมกับมีเรียงไล่ลงมากับมี1 4 6 7 8 9ครับผม ขีดเส้นใต้7กับ9ครับผมแล้วก็4ครับจับเกี่ยวกันเอาเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวบนล่างก็จะมี4หางนะครับผมที่เพิ่นดึงออกมามี9 4 7 4 8 4แล้วก็9 1ครับผม
ค่ะ อันที่เพิ่นบอกให้ขีดนี่ มันต้องมาเด้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ บ่บนกับล่าง3ตัวนี่
แม่น
749นี่
ครับ
มันต้องมา749นี่พี่ฝนเพิ่นก็ให้ มาจับกับซุ่มนี่แม่เฒ่าซุ่มบ่ขีดนี่
อ๋อ คือว่ายืนไว้คือ7 4 9
แม่นยืนไว้
ครับ
79เพิ่นก็มีเด้
กอดข้อกัน
บ่แฟนคลับเพิ่นสิรู้เลย แฟนคลับอันพี่สาวอัน
ครับ ถ้าเป็นจังซี่เห็นบ่ครับผม
พี่สาวใหญ่แม่น ค่ะ
เอา ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ เลข เด่นเลขตารางเพิ่นมันเข้าดี
ครับ
ค่ะ ปกติเลขวิ่งเพิ่นมันบ่ค่อยหลุดเดะเฒ่า พักหลังมานี่หลุดดูเนาะ แต่ว่าเลข6ตัวบ่หลุด
ครับ
มาหลุดงวดว่างหันนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับคิดว่างวดนี้สิเดินดีกลับขึ้นมาอยู่แล้วครับผม
แม่น
ครับเอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ หลุดบ่โดนค่ะ
ครับ
หลุดบ่โดนดอกเพิ่นก็เข้าปกติคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยก็ฝันดีดีเด้ค่ะ ฝันก็เว้าให้เก่ามาเชียร์ฟังแล้วเนาะ
แม่นครับผม ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็มา กลางงวดเนาะ ฝันเห็นหมา
มักหาแห้งค่ะท่านผู้ชม มันสิมาบ่หนอ พี่ฝนบ่มีหาเลย
<laughs> พี่ฝนมาไม่หา
มักหาแห้งค่ะ ย่านหามาอีกอยู่ที่เถางวดนี่ เนาะ
ฝันเห็นหมาติ ตาม
53 54 52 50มักหาค่ะ มักหาหลาย จักรยานบ่มีเลย <laughs> งวดนี่
ครับ แต่ว่าเก่ามาเชียร์ฝันเห็นอยู่
ท่าน เจ้าฝันเห็นอยู่
แม่น ฝันเห็นมอไซค์เด้บ่แม่นจักรยานเด้มอไซค์ก็สิบ่อันเดียวกันบ่7เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เพื่อได้โชว์ได้ลาภก็นำมาเสนอกันครับผมเป็นแนวทาง
ค่ะ
ว่ามีพี่น้อง FC ก็รอรับชมอยู่เลขพี่ฝน
ค่ะ เพิ่นก็ว่าคือนั่นลงแต่น้ำเชี่ยเปลี่ยนชื่อเด้อค่ะ
ครับ
เปลี่ยนชื่อ คลิปหน้าก็สิบ่บอกแล้วเด้อค่ะ
ครับ
บอกในคลิปนี้แล้วว่าสาวใหญ่นครพนมค่ะ ฝนตกหมดมื้อเนาะค่ะท่านผู้ชมป๊าดน้ำเชี่ยเมียบ้าน ตกตั้งแต่ตี 3จนฮอดบ้านเฮาเนาะเถาะ
แม่น
บ้านโหนองย่างอุดรธานี
<laughs>
พู้นน่ะค่ะ บัดนี้ขากลับเนาะเถาะ ตั้งแต่อุดร ฮอดปทุมกัก
ครับ
5 ทุ่ม ต่ออีกเนาะ
แม่น
ฝนคือดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะระมัดระวังในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปมารถมันมื่นเนาะ
น้ำ ครับ
ค่ะน้ำเชียกับเก่ามาเชียกับระมัดระวังคือกันไปมาค่ะ
ถือว่า ขับยากอยู่นะครับผม
ค่ะ
ฝนตกแห้งๆนี่ บ่เห็นทางเลย
บ่เห็นทางค่ะ
ครับ
โอ้ตกแห้งค่ะท่านผู้ชมตอนขากลับมาปทุมธานีนี่ ค่อยๆมาล่ะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม กะพิจารณาเบิ่งเด้อเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
วิ่งบนล่างครับผม7กับ8เพิ่นบ่หลุดเด้อครับผมแล้วก็ชุดเด่นนี่ครับพี่น้องเนาะ1
ค่ะ
4 6 7 8 9ครับผม
ก็ติดเลขดังอยู่ที่แถว79นี่
ครับ
เพิ่นว่าติดเลขพี่ประกายพี่ประกายมีหา ข่อยมักหา
ครับ94 74 84 91ครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นตัวเลขของ สาวใหญ่นครพนมกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะถ่ายคลิปแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะถ่ายคลิปแล้ว น้ำเชี่ยขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ขอให้เพิ่นเฮงๆปังๆสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ